สรุปมึงจะเอาน้ำจิ้มแบบดองใช่ไหม ฉันว่าจะไป
เมียน้อยก็ตีชิบหายเดี๋ยว
ปล้นร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งมากกว่านะ
ขนาดได้รู้แล้วเหรอ ไอ้แน่เว้ยเพราะว่าเรายังไม่รู้เลย
สรุปมึงจะเอาน้ำจิ้ม
ขนาด
ว่า
แม่ประนอง
นั้นหรือยัง
ไม่กูบอกว่ากูจะไปปล้นร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งโอเคแต่ว่ามึงจะไปเอา
เรายังไม่รู้เลย ดีตัวเมียเยอะดีเลยไม่ตีกัน
จิ้มแม่ประนองด้วยใช่ไหม
ไม่ทะเลาะ
เฮ้ยกูว่ากูคุยกับม้านะไม่ได้คุยกับควายเลยมึงจะฆ่าแม่งให้หมด เหี้ยมึงพูดเบาไม่เป็นไงวะ เราได้ยินทั้งหมดแล้ว
ไปเดี๋ยวกลับมา
ใช่อีพวกตัว ไปเดี๋ยวไปทำค่ะไปต้มมาม่าก่อน แกจะมอบตัวซะไม่นั้นเกือบ เท้าของแกจะเบิดเลือด ไม่รู้แหละของใครกูยืมก่อน เชี่ย รีบ
เออด่าอย่าด่า
เอากำลังเสริมมาไอ้นี่ฉันจะพาไปขับยาหน่อย หนีแป๊บ เราให้พ่อแกมาจับหรือไงรีบรีบหนีแล้ว
เปลี่ยนได้เพราะเราหยอดยารุ่นเดียวกัน
ทำไมอะไรกู ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน แล้วเราจะทำไงดี
หยอดยาเหมือนกันหมดแล้วเหรอ
นายพอจะมีที่ให้ฉันหลบซ่อน
ยารุ่นเดียวกันไม่เป็นไร
คือ มีพวกคนร้ายกำลังจะไล่ล่าฉันอ่ะ อาจจะ ใช่เหมือนในหนังไม่ใช่ใช่ใช่ โอเคงั้นก็ รอแป๊บหนึ่งนะ
มันบังกันอยู่ไง
แค่
บังอยู่ไง
แล้วที่ยืนจะไม่พอยืนแล้ว
รีบหาสิวะ
ตัวดำตัว
เล่นมีแมงคนแล้ว ยิ้มบอก อะไรคะฉันอยู่กับอีม่วงนี่ทั้งวันเลย เอ้ยมึงจะมาเรียนมึงอยู่กับกูจะ อีหมอแย่มึงหนีกูไม่ได้แล้ว หยุดนะเมื่อนั้นไอ้นี่ตาย ถ้ามึงไม่หยุดไอ้นี่ตาย ไป กูจะฆ่ามันจริงๆนะเชื่อกู ภายในอีก5 วินาทีถ้ามึงไม่ออกไปกูจะฆ่ามันให้หมดเข้าใจไหมรีบออก เราตายกันหมดแน่เลย
โอ้ยกินข้างเนี่ย
ฉันว่าอยาก ยังมีทางรอดอยู่นะ ฉันต้องช่วยคน มึงทำได้อย่างนี้ตั้งแต่แรกมึงก็ไม่ยอมทำหรอก อย่าปืน มีอะไรจะ พูดครั้งสุดท้ายก่อนตายไหม หอยแอปช่วยวิ่งเธอเดี๋ยวหมูปิ้งได้เลย
นี่ทำนี่เดือน12 อันแล้ววะแยกกัน
เย็ดมันชิบหายยังกับดูสตาร์วอร์
เดือน12 อัน จะไปแวะจอดสุรินทร์ไปตู้ดูน้ำมันตรงนี้
สงสัยไปสู่สุคติแล้วใช่ไปสู่สุคติแล้วเธอได้บทเรียนอะไร จากเรื่องนี้ไหม อย่าให้เพื่อนหิวข้าวเหนียวหมูปิ้งมั้ง ไปละ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พูดจริงบ๊ายบาย